สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่2ของเราแล้วนะคะ วันนี้ พาทุกท่านนะคะมา ช่วยกันตัดหญ้าให้กับน้องช้างนะคะ เอาโบกมือหน่อยพ่อควานโบกมือหน่อย <laughs> วันนี้แดดร้อนมากๆเลยนะคะ มาดู นะ พ่อควาน หอบหญ้าขึ้นรถไปให้น้องช้าง ตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้ว เหลือแต่เก็บขึ้นรถ นะคะเอาไปให้น้องช้างนะคะ นี่ก็คือแปลงหญ้าของเรานะคะ นี่เลย กับ หนุ่งสลิงรถพ่วงข้างของเรานั่นเองนะคะ คู่ใจนะคะ นี่หอบเป็นมัดๆใหญ่ๆเลย ฮึบ เสร็จแล้วเต็มรถแล้วค่ะ
ครับวิ่ง 2เที่ยวนะครับ
วิ่ง2เที่ยวนะคะนี่ที่เหลือ ตรงนี้ <laughs> รถเล็กบรรจุได้ไม่เยอะนะคะไปเดี๋ยวเราเอาหญ้าไปให้กับน้องๆช้างของเรากันเลย Let's go โอ้ย ไปเลย อร่อยเลย